สวัสดีครับ ปริยวิทย์ขอนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า แรกพบ หลงรัก ปักใจครับ นิยายวายเรื่องนี้ เป็นเพียงเรื่องสมมุติจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง นิยายเรื่องนี้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ต่อจากนี้ไป ปริวิทย์ขอนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปรับฟังนิยายวาย แรกพบ หลงรัก ปักใจ ภาคหลานอ๋อง บทที่เจ็ด น้ำอด น้ำทน สำหรับหลานอ๋อง หลานลู่หาน ความไว้ใจในตัวขององครักษ์จางจือหลิน มันได้ถูกขีดเส้นสีแดงตัดผ่าน เป็นกำแพงสูงถึงสิบเมตร หนาถึงสิบชั้นเอาไว้เสียแล้ว เหนื่อยใจนักที่ไม่อาจเปลี่ยนใจคนอย่างหลานอ๋องคนนี้ได้ ความเครียดแค้นก็ไม่อาจเปลี่ยนไปจากใจที่แข็งดังหินผาดวงนี้เช่นกัน หลานอ๋องที่จมอยู่ในความผิดหวังคับแค้นในอก จนกลายเป็นนรกขุมใหญ่ สุมทรวงจนยากที่จะหลุดพ้นได้ ทั้งที่พี่ชายต่างสายเลือดที่เป็นถึงสายเลือดของโอรสสวรรค์ ก็หาได้มีใจพิศวาสต่อนางอันถูกส่งตัวมาเป็นเครื่องราชบรรณาการนางนั้นไม่ รุ่งสาง ส่งหมอหลีไปตรวจดูอาการโดยละเอียด แล้วกลับมารายงานข้า หากข้ารู้ว่ามันผู้ใดโป้ปด ข้าจะประหารชีวิตมันผู้นั้น ถึงแม้สุรเสียงจะฟังดูเหมือนไม่ปกติ เพราะคนออกคำสั่งนั้นร่ำสุราจนหนัก ใบหน้าและดวงตาแดงกล่ำยังคงจริงจังหนักแน่นเสมอ เว่ยลุ่ยหลาน รอบถอนหายใจออกมา เพราะคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าพระเชษฐารู้แล้วหรือยัง ว่าเหตุการณ์เมื่อครั้งในอดีตนั้นมีเงื่อนงำแอบแฝง แต่ยังทรงดื้อดึงเชื่อไปอย่างนั้น ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจางจือหลินที่เขารู้จัก จะไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่ แต่ก็ยังทรงปักใจเชื่อ เขาอยากจะหาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ให้ได้ แต่ทว่าทั้งงานราชงานหลวงก็รัดตัวซะจนไม่อาจจะกระดิกตัวไปไหนได้ ได้แต่สั่งให้ลูกน้องฝีมือดีแอบสืบหาข้อมูลแบบลับๆให้ แต่หลานอ๋องกลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรของจางจือหลินก็ตาม เวรกรรมอันใดของเจ้ากันนะจือหลิน แสงอาทิตย์เรืองรองรุ่งรัศมีขึ้นจากขอบฟ้า พอรู้สึกตัวได้ก็อยากจะขอให้เรื่องเลวร้ายได้ผ่านพ้นไปเสียที ขนตางอนขยับพับขึ้นที่เปลือกตาทีๆ อยากจะขออีกข้อ คือขอให้ที่นี่เป็นบ้านอารี ที่ที่เกรี้ยวกราดอยู่มาตั้งแต่จำความได้ แต่พอปรับสายตาเพ่งมองทุกอย่างให้ชัดเจนอีกที ก็ไม่อาจหนีความจริงให้พ้นไปได้เลย ที่นี่ยังคงเป็นจวนลู่หลิน จวนของอดีตองครักษ์ประจำกายของอ๋องหลานลู่หาน หลานอ๋องคนนี้มีใจสมัครรักใคร่ ในตัวขององครักษ์จางจือหลินถึงเพียงนี้ ถึงขนาดแต่งตั้งจวนลู่หลินแห่งนี้ให้กับลูกน้องคนสนิท และก็ อย่างที่โบราณท่านว่ายิ่งรักมากก็ยิ่งเกลียดมาก ดูท่าว่าท่านอ๋องจะเกลียดจางจือหลินมากจริงๆ ถึงขนาดหายใจแรงก็ผิดขนาดนี้ คิดมาถึงตรงนี้ จึงทำให้เกลี้ยวกล่อมถอนหายใจออกมาเสียงดังแต่เช้าเลย แต่ก็เป็นเพราะเสียงถอนหายใจของผู้เป็นนายนั่นเองที่ทำให้หนิงเอ๋อรู้ได้ว่าใต้เท้าของนางนั้นตื่นแล้ว จึงได้รีบเคาะประตู ขอเอาอ่างล้างหน้าเข้ามาข้างใน จางจือหลินล้างหน้าแล้วกลั้วปากด้วยน้ำเปล่า ก่อนจะซับหน้าด้วยผ้าสะอาดที่สาวน้อยผู้ขยันขันแข็งคนนี้เตรียมมาให้ หันไปอีกทีก็พบว่าสาวเจ้า ยืนยิ้มหน้าแป้นแลนอยู่ข้างเตียงนอนไม่รู้นานเท่าไหร่แล้ว นางรับเอาผ้าที่ซับหน้าจากมือไป ก็ยังส่งยิ้มกว้างอยู่ไม่ยอมหุบ มีอะไรหรือเปล่า เอ่อ ข้าน้อยคิดว่าที่ใครๆหาว่าท่านป่วยหนักนั้น ไม่จริงเลยเจ้าค่ะ ใต้เท้ายังคง เป็นปกติดีทุกประการ พูดจารู้เรื่องดีอยู่เลยนะเจ้าค่ะ ใช่ ข้าไม่ได้เป็นคนวิปลาส ถูกแล้วเจ้าค่ะใต้เท้า ซ้ำยัง ยัง ยังอะไร หนิงเอ๋อไม่กล้าพูดหรอกเจ้าค่ะ เดี๋ยวขี้กากจะกินหัว <laughs> จางจือหลินขมวดคิ้วเป็นปม ยิ่งเห็นสาวใช้ของตัวเองหัวเราะคิกคัก มันก็ยิ่งสงสัย ในระหว่างที่นางทำท่าจะเดินออกไป หลังจากที่เก็บข้าวของเสร็จ เขาจึงรีบรั้งนางเอาไว้ เดี๋ยวก่อน พูดให้เคลียร์ก่อนค่อยไปสิ ด้วยความที่ชินปากกับคำพูดพวกนี้อยู่แล้ว จึงไม่คิดว่าคำพูดของตัวเองจะไปสะดุดหูใครเข้า หนิงเอ๋อหันกลับมามองหน้าใต้เท้าของนางช้าๆ อย่างจะบอกว่า ข้าขอถอนคำพูดเมื่อครู่ ที่พูดออกไปทั้งหมดได้ไหมเจ้าคะ เคลียร์ เคลียร์คืออันใดหรือเจ้าคะ เอา ตายห่าแล้ว เกลี้ยวกล่อมถึงกับไปไม่เป็นกับคำถามนี้ อุตส่าห์คิดว่าต้องระวังคำพูดกับการเลือกใช้คำปัจจุบันมาใช้ที่นี่ แต่มันก็ต้องมีบ้างแหละ ก็นี่มันไม่ใช่ภาษาของเขานี่ เออ ม ข้าหมายถึงพูดให้ชัดเจนก่อนค่อยไป ขี้กลากที่ไหนไม่กินหัวเจ้าหรอก ข้าไม่ใช่กษัตริย์ เป็นแค่คนธรรมดาเหมือนกับเจ้า เมื่อกี้พูดว่า ยังอะไร แล้วยังมีอะไรต่ออีก อ๋อ เออ ซ้ำยัง มีใบหน้าที่งดงาม อย่างนางฟ้านางสวรรค์ลงมาจุติเจ้าค่ะ ฮ่า พอเถอะหนิงเอ๋อ เจ้าเลอะเทอะแล้ว จางจือหลินโบกไม้โบกมือให้นางออกไปจากห้องทันที ก่อนจะพูดจบเลยด้วยซ้ำ เพราะกลัวว่าจะถูกทำโทษ สาวน้อยจึงรีบก้มหน้าก้มตาเดินออกไปในทันที แต่รอยยิ้มกลิ่มก็ยังคงติดอยู่ที่มุมปากด้วยความคิดที่ชื่นชมใต้เท้าของตัวเองจากใจจริง ช้างหนิงเอ๋อเพิ่งเดินออกไป ฉางฟุ ท่านลุงของนางก็เดินสวนเข้ามาทันควัน เหตุเพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะรับสั่งของหลางอ๋องให้ส่งหมอ ลงมาตรวจอาการของจางจือหลินถึงจวนลู่หลิน มีอะไรอีกเหรอหนิงเอ๋อ ไต่เท้าขอรับ ท่านหมอหลี เดินทางมาเพื่อตรวจอาการให้กับไต้เท้าขอรับ จางจือหลินที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ก็ถึงกับหันควับ เพราะคิดว่าเป็นหนิงเอ๋อ แต่ที่ไหนได้ หมอหลี่ไหนอีกละวะ เขาได้แต่ขมวดคิ้วก่อนจะโบกมือให้ฉางฟูออกไปรอด้านนอก และ เป็นการบอกให้รู้ว่าเขารับรู้แล้วและจะรีบตามออกไป ชีวิตของไอ้เกรี้ยวกราดนี่มันลันทดโดยแท้ ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ก็ต้องมานอนให้หมอหลี่ตรวจร่างกายด้วยวิธีสารพัด พลิกหน้าพลิกหลัง แลบลิ้นปลิ้นตา จับชีพจร ดูอยู่เป็นนานสองนาน จางจือหลินจะขัดขืนหรือจะพูดอะไรออกไปก็ไม่ได้ เพราะนี่เป็นคำสั่งของท่านอ๋องหลานลู่หาน ใครเลยจะกล้าขัดคำสั่ง แต่ขอถามหน่อยเถอะ ไอ้การตรวจแบบนี้ มันจะรู้ได้ยังไงว่าสมองดีหรือไม่ดี จำได้หรือจำไม่ได้กัน ถ้าผลตรวจออกมาว่าเขาแข็งแรงดี ทุกอย่างก็จบเหกันนะสิ ไม่ต้องมีมันแล้วคอบนบ่า รอวันประหารชีวิตได้เลย เมื่อตรวจร่างกายเสร็จแล้วก็เชิญท่านหมอออกไปที่ห้องรับแขกขนาดเล็ก เนื่องจากเมืองชิงหลงนี้เป็นแค่เมืองเล็กๆทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้สะดวกสบายหรูหราอย่างเช่นในวังหลวง เกลี้ยวกราดเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าในเมืองหลวงมันจะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนเพราะไม่เคยไป รู้แต่ว่าที่จวนลู่หลินนี้มีกันอยู่แค่สามคน จึงมีความเป็นอยู่ที่อัตคัดขัดสนในสายตาของผู้อื่นแบบนี้ ครั้นพอเดินกันมาถึงที่ห้องรับแขก ก็พบว่าเว่ยลู่หลานและไปสวนซือนั่งรออยู่ก่อนแล้ว จางจือหลินมาถึงก็กล่าวทักทายพวกเขาอย่างรู้งาน เพราะรู้จักและจำพวกเขาทั้งคู่ได้แล้ว คารวะท่านแม่ทัพ คารวะใต้เท้าไป แล้วก็นั่งลงที่เก้าอี้ อย่างหน้าตาเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนทองไม่รู้ร้อน เหมือนไม่รู้สึกรู้สา กับสิ่งที่พูดออกไป ไม่ลองมองหน้าแขกของท่านดูบ้างสิใต้เท้าจาง ว่าพวกเขาทำหน้ากันยังไง พอจัดท่านั่งได้ดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วจางจีหลินก็ถึงได้เงยหน้าขึ้นมองพวกเขาทั้งหมด นั่นแหละถึงได้รู้ว่าเขาคงทำอะไรผิดไปแล้วเพราะถูกพวกเขาทั้งหลาย จ้องหน้าแบบไม่กระพริบตาเลย ก็แล้วอย่างไรกันเล่าเขาก็จ้องกลับแต่จ้องกลับไปด้วยสีหน้าแบบงงๆนะหนิงเอ๋อกระอักกระอ่วนไม่กล้าจะขยับตัว ได้แต่บีบมือตัวเองจนแน่นอยู่อย่างนั้น ไว่ลู่หลานเห็นอย่างนั้น ก็หลุดยิ้มมุมปากออกมา ก่อนจะหันไปทางช้างหนิงเอ๋อที่ยืนบีบมือตัวเองอยู่นั้น แม่นางช้าง เจ้าช่วยเข้ามาอธิบายให้ใต้เท้าของเจ้า เข้าใจหน่อยจะได้ไหม ได้ยินอย่างนั้นนางก็รีบพุ่งเข้ามายืนอยู่ข้างใต้เท้าของนางเพื่ออธิบายทันที ไต้เท้า ไต้เท้าเจ้าคะ คำว่าคารวะ ท่านต้องใช้กับท่านอ๋องเท่านั้น ส่วนท่านทั้งสองนี้ ล้วนเป็นสหายของท่าน ส่วนท่านหมอก็มียศเทียบเท่ากับท่านในตอนนี้ หากเป็นเมื่อก่อน ตำแหน่งองครักษ์นั้น ยศสูงกว่าหมอหลวงด้วยซ้ำ ไม่ต้องใช้คำว่าคารวะเจ้าค่ะ อ๋อ เหรอ จางจือหลินหลุบสายตา ลงได้แต่ลูบแก้มตัวเองขึ้นลงอยู่อย่างนั้น ก็จะให้พูดอะไรได้เล่า ขุนนางทั้งสามคนเดินเรียงหน้ากันเข้าไปที่ตำหนักเยี่ยชิง แห่งอ๋องหลานลู่หาน รายงานเรื่องอาการป่วยของจางจือหลินให้ทรงทราบ แต่ติดจะไม่พอพระทัยกับผลการวินิจฉัยโรคของหมอหลี่เอามากๆ ทูลท่านอ๋อง ผลการตรวจร่างกายขององครักษ์จาง <coughs> อ๋อ เอ่อ ผลการตรวจร่างกายของนักโทษจางจือหลิน มีร่างกายเป็นปกติ ไม่มีโรคร้ายแรงแทรกซ้อน เพียงแต่น้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ของผู้เป็นบุรุษ และ เอ่อ <coughs> สติปัญญาของเขาลดน้อยถอยลง ไม่เป็นไปตามที่บุคคลปกติพึงมี พะยะค่ะ เหลวไหล ยังไม่ทันขาดคำ เสียงตวาดลั่งของหลานอ๋องก็ดังก้องไปทั้งจวน เสียงเด็ดขาดเหี้ยมโหดจนรู้สึกชาวาบ ร่างของหมอหลีทรุดลงไปหมอบอยู่กับพื้นทันทีที่ยังไม่สิ้นเสียงตวาดนั้นด้วยซ้ำ เขาโขกศีรษะลงพื้น นับสิบครั้ง ด้วยร่างกายที่สั่นสะท้าน คิดว่าในนี้มีเว่ยลุ่ยหลานอยู่ด้วยแล้วจะปลอดภัย เพราะเหตุที่พระเชษฐารักผู้เป็นน้องต่างสายเลือดมากที่สุด แต่ในเวลาเช่นนี้แล้ว ใครก็ไม่อาจทัดทานได้เลย แม้แต่ไปสวนซือก็นั่งคุกเข่าลงกับพื้นเช่นกัน พาข้าไปที่จวนลู่หลินเดี๋ยวนี้ ในความคิดของหลานอ๋อง จางจือหลินช่างปลิ้นปล้อน ล่อหลอกให้ผู้คนนั้นหลงเชื่อในการแสดงที่แนบเนียนอย่างไม่มีที่ติ เขารุดหน้าไปที่จวนลู่หลินที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจวนอ๋องนั่นเอง บรรยากาศของที่นี่ช่างแตกต่างจากที่กรุงเทพโดยสิ้นเชิง ชุดที่จางจือหลินนั้นสวมใส่สลับซับซ้อนจนตอนแรกเขาไม่สามารถใส่มันได้ด้วยตัวเอง ต้องให้หนิงเอ๋อสอนอยู่หลายครั้ง จึงสามารถจดจำได้ว่าต้องใส่ชิ้นไหนก่อนชิ้นไหนหลัง แต่สิ่งที่เกรี้ยวกราดอยากจะบอกก็คือ ถึงแม้ว่าจะสวมชุดหนาหลายชิ้นส่วนทับซ้อนกันมากแค่ไหนก็ตาม ก็ยังไม่รู้สึกว่าร้อนเท่าไหร่เลย หรือว่า หน้านี้จะไม่ใช่หน้าร้อน แล้วถ้าถึงหน้าร้อน เขาจะอยู่กันยังไงเนี่ย หรือที่นี่ไม่มีหน้าร้อน ตอนนี้เป็นฤดูหนาวใช่หรือไม่ ฤดูฝนเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นานเจ้าค่ะ ตอนนี้เป็นต้นฤดูหนาว จางจือหลินลุกพรวดออกจากเก้าอี้ เดินดิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ ดอกสีเหลืองสด เพราะในขณะที่ถาม สายตาของเขาก็มองไปที่ต้นไม้นั้นตลอดเวลา ใต้เท้า ใต้เท้าจะไปไหนเจ้าคะ รอหนิงเอ๋อด้วยเจ้าค่ะ สาวน้อยวิ่งตามตูดหนุ่มร่างบางไปอย่างรวดเร็ว ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี้ร่มรื่นด้วยแมกไม้ ใบหญ้า ต้นไม้ใหญ่มีดอกสีเหลืองสดล่วงหล่นลงมาเต็มพื้น พอจะก้มลงหยิบก็พบว่ามีพุ่มไม้อีกจำนวนหนึ่งขึ้นอยู่แถวนั้น อีกหนึ่งกอมีดอกสีแดงสวยสดงดงาม ที่ดินตรงนี้สามารถเพาะปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินได้ นี่คือสิ่งที่เกลี้ยวกล่อมคิด หมายถึง คนที่อยู่ในร่างของจางจือหลินคิดนั่นแหละ ถึงจะไม่เคยลืมว่าตัวเองนั้นเป็นใคร แต่เขาก็ต้องไม่ลืมว่าตัวเองอยู่ในร่างของใครเหมือนกัน จางจือหลินให้ฉางฟุ หาเชือกเส้นใหญ่มาสองเส้น มัดใส่กิ่งไม้ขนาดใหญ่ทำเป็นชิงช้าไม้เอาไว้นั่งเล่นตรงนี้ในยามเช้าและเย็น และในเวลาที่มาทำสวนปลูกผักสวนครัว นั่นคือเป็นการวางแผนไว้ในอนาคตขององครักษ์หลวง บั้นปลายชีวิตอันแสนโสมมของคนดวงซวยอย่างเขา ขอแค่ไม่ไปวาดลวดลายให้ไอ้ท่านอ๋องนั่นไม่พอพระทัย ชีวิตเขา ก็จะอยู่อย่างสงบสุขไปจนวันแก่ตาย ตอนนี้กำลังเป็นช่วงของการเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว ดอกไม้ที่บานในช่วงหน้าหนาวสวยสดงดงามเสียจริง หนิงเอ๋อเก็บเอาดอกไม้หลากสีสันมาวางกองไว้ที่พื้นเบื้องหน้าให้กับจางจือหลิน ทั้งสีเหลืองของดอกจูฮา สีชมพูของดอกเหมย สีแดงสดของดอกเหมยกุ้ย จางจือหลินที่นั่งอยู่บนชิงช้า หยิบดอกไม้ดอกนั้นดอกนี้ขึ้นมาชื่นชม สายลมแห่งฤดูฝนกำลังจะผ่านพ้นไป หอบเอาลมเย็นโหมเข้ามาแทนที่ พัดเอาเส้นผมที่รวบไว้พอหลวมๆให้หลุดลุ่ยออกจากผ้าสีเขียวจาง ส่วนหนึ่ง เขานึกพิเรนทร์คลายเอาเส้นผมมาถักเป็นเปียหลวมๆมัดด้วยผ้าผูกผมเส้นนั้นทั้งสองข้างซะเลย แล้วทัดด้วยดอกไม้หลากสีสันบนเส้นผม จนตอนนี้เส้นผมเต็มไปด้วยดอกไม้แทบทั้งหมด แต่ ตีเท้า หนิงเอ๋อเดินกลับเข้ามาพบเข้า ร่างของนางก็ถึงกับอ่อนระทวยแทบจะทรุดลงตรงนั้น นางฟ้านางสวรรค์ลงมาจุติในความคิดของสาวเจ้า แม่สาวน้อยกำลังลอยวนเวียนอยู่ตรงหน้า ในขณะที่เอ่ยปากเรียก ปากก็ยังสั่น มือก็สั่นไปหมด จางจือหลินเอากลีบดอกเหมยกุ้ยสีแดงสดมาเม้มที่ริมฝีปากบางสวยของตัวเอง แล้วทั้งสองคนก็หัวเราะคิกคักกัน ทำให้ไม่ทันได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เหนือแผ่นดินชิงหลงแห่งนี้ ที่กำลังเดินปรี่เข้ามา หยุดอยู่ทางด้านหลัง จาง จือหลิน สุรเสียงเกรี้ยวกราดดังลั่นหยุดชะงักลง เมื่อผ้าสีเขียวอ่อนจางแผ่นเล็กเลียว ปลิดปลิวพลิ้วไหวไปกับสายลมที่พัดหอบเอาลมหนาวผ่านเข้ามาพอดี ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นหอมอ่อนของดอกไม้หรือกลิ่นเส้นผมที่ติดอยู่กับผ้าผูกผมผืนเล็ก ก็ไม่อาจรู้ได้ จนบุตรชายของโอรสสวรรค์แน่นิ่งไปในบัดดล เจ้าของใบหน้าหวานราวกับนางฟ้านางสวรรค์ตามคำพูดของหนิงเอ๋อ มองตามผ้าผูกผม ที่หลุดพริ้วออกไปจากเส้นผมจนได้ มันลอยระริ้วปลิวไปติดอยู่บนใบหน้าค้ามคมแต่ปกคลุมไปด้วยความโหดเหี้ยมเยี่ยงสัตว์ร้าย ของหลานลู่หาน ผ้าผูกผมปลิวไปติดอยู่ตรงเหนือริมฝีปากหยักใต้จมูกโด่งเป็นสัน ในตาเหี้ยมโหดโกรธาอยู่ตลอดเวลา ความโชคร้าย มาเคาะประตูบ้านเรียกหาแกแล้วไอ้เกลี้ยว ริมฝีปากแดงฉาดด้วยกลีบของดอกเหมยกุ้ยสีแดงสด ขยับออกเหมือนจะพูดอะไรออกมา แต่กลับเม้มเข้าหากันไว้ที่เดิมด้วยความอดทนอดกลั้น เจ้าก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง จางจือหลิน ไม่คิดจะพูดอะไรซะบ้าง ข้าเกลียดคนแบบเจ้า ในที่สุด อ๋องหลาน ก็หลุดออกจากภวังค์ เมื่อจางจือหลินนั้นก้มลงคารวะทำความเคารพเขาอย่างนอบน้อม ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงโกรธอีกฝ่ายทุกครั้งที่เห็นหน้า โกรธทุกอิริยาบถที่แสดงออกมา ยกเว้นเมื่อครู่นี้ ตอนที่จือหลินหันหน้าหวานๆกลับมามองเขา จางจือหลิน คารวะท่านอ๋อง หลานอ๋องไม่พูดพร่ำทำเพลง กระชากเรียวแขนของจางจือหลินอย่างแรงให้เดินตามเขาไปอย่างไม่รีรอหนิงเอ๋อได้แต่อ้าปากค้างจนลืมหายใจ แต่คนที่ต้องตกใจมากกว่านั้นควรเป็นจางจือหลินเจ้าของร่างบางที่ถูกฉุกกระชากลากดึงอยู่ตอนนี้มากกว่าไหม เขาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจผู้ชายคนนี้จริงๆ ในที่สุด ร่างบางของจางจือหลิน ก็ถูกแบกขึ้นบนบ่าแกร่งของคนร่างหนาอย่างหลานอ๋อง เพราะขาที่เรียวเล็กกว่าเดินตามอีกฝ่ายไม่ทันใจ อะไร กันเนี่ย นั่นน่ะสิครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน นี่มันอะไรกันเนี่ย จู่ๆหลานลู่หาน ก็แบกร่างของจางจือหลินขึ้นบนบ่า แล้วจะพาไปไหนกัน โปรดติดตาม รับฟัง แรกพบ หลงรัก ปักใจ ภาคหลานอ๋อง ในตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ